สวัสดีค่ะ คุณป้าพิศจะทำจุให้ตาคำกินนะคะ ก่อนอื่นเราต้องต้มเพี้ยก่อนเพราะ บ้านเราเรียกบ้านอีสานเขาเรียกอ้อ แต่ภาษากลางเขาเรียกต้ม เพี้ยเราพักไว้ให้เย็นก่อน ถ้าละถ้าไม่เย็นเราเอาข้าวคั่วใส่มันก็จะไม่หอม แล้วก็ถ้าเราเอาต้นเอาใบหอมใส่มันก็จะยุบแล้วก็ มาพักไว้ อันนี้เป็นไส้ไส้ที่ใส่เพี้ยมา ก็หั่นไปเลย พักไว้ให้เย็นก่อน ขณะที่รอเย็นแล้วก็หั่นเนื้อรอ เพี้ยได้เพี้ยแล้วเราก็จะใส่ เครื่องปรุงนะคะ อย่าเสียเวลาอ้ายจะมากินฮอดเมียเก่า ใส่พริกไปค่ะ ตามด้วยข้าวคั่ว ข้าวคั่วมันจะ หอมมากเพราะเราทำเองเพราะว่าที่บ้านนี่คั่วเอง ชูรสหน่อยค่ะ เกลือ เกลือนะคะ น้ำปลา คนให้เข้ากัน ใส่น้ำปลาเกลือเสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยดี ที่ร้านมาให้มา ส่วนมากเวลาซื้อปั๊บมันจะเป็นสูตรของเขาเลยมันครบหมดอะเลือด ดีดีเราใส่หมดเลยค่ะ สองถุง แล้วก็ตามด้วยหอมซอย ฉันคนลูกทุ่งไม่ยุ่งกับใคร เนื้อก็จะสวยมากนะคะคุณป้าพิศไปซื้อมาเมื่อเช้า คุณตาทั้งคุณป้า ตาคำก็จะชอบมากมันมะพร้าวเนี่ยเห็นไหม มันมะพร้าว ตานี่ชอบมากของที่มันอร่อยอร่อยพ่อเราชอบกินไม่ว่าจะแบบไหนเราก็ต้องซื้อมา เพื่อบำรุงธาตุบำรุงขันพ่อเราให้แข็งแรงบวกของชอบก็จะกินได้เยอะ คนให้เข้ากันแล้วก็ชิม โอเคโนเวซิกเลต จะหั่นแล้วนะคะ เขียงมันเล็ก ถ้าเป็นงานตรงงานแต่งอะไรพวกนี้เขาจะใช้เขียงใหญ่ๆ ตาเขาชอบกินมันมะพร้าวมากแล้วก็แยกออกมา เนื้อพวกนี้มันจะเป็นเอาเพาะไปย่าง เขาไปย่างแต่ว่าตาเขาชอบกินดิบๆเดี๋ยวแม่ชิมเจียวก่อน เนี่ยค่ะ มันมะพร้าว อือหือสวยมากเลย ไม่เคยงามป่านนี้เลย ทำบางๆค่ะมันเสือ มันจะกรึบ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 เหมือนมะพร้าวอ่ะเขาเรียกมันมะพร้าว นี่นะคะเห็นไหมลูก อ่ะเดี๋ยวแม่จะชิม ชิม เนี่ย แม่จะชิมมันขาดรสอะไรแม่ก็จะได้ชิมอ่ะ อือหือ พอดีเป๊ะ ชิมอีกทีก่อน อืม แซ่บคือกัง จัดการ โอเคแล้ว พ่อรออยู่ ไม่ขมแม่ใส่อีกหน่อยป่ะ อันนี้เราก็จะหั่นเนื้อนะคะเนื้อ เนื้อโลนึงเนื้อโลครึ่ง มากินที่บ้านนอกก็จะดีอย่างคือมันได้เนื้อสดเขาจะฆ่ากันวันต่อวัน เขาจะไม่เหมือนในเมืองในเมืองเขาฆ่ามาจากโรงงานใกล้แล้ว หั่นไม่ใหญ่มากเพราะคนแก่ คนแก่พ่อไม่มีฟัน เคี้ยวซ้ายเคี้ยวขวาก็เตะเข้าโกไปเลย แต่คุณป้าพิษนี่ไม่เอาละรุ่นเล็กๆ กินไปสักสองสามชิ้นคือให้ หืม มันต้องอีกจะคำก่อน ชิมชิม อืม เติมดีแซ่บหนักไปอีก คนชิมนี่มัน คนชิมนี่มัน ออกจากเขียงไม่ได้เลยนะคะคนชิม เป็นอะไรที่ห้ามไม่ได้แม่อยู่ใกล้เนื้อสด อืม จับคือเกา เนื้อก่อน เดี๋ยวคุณป้าจะจะชิมอีกก่อน พอตัดเห็นเนื้อสวยๆแล้วก็จะชิมอีกก่อน แซ่บคือเกาใกล้เนื้อสดแล้วมันเป็น น้ำลายใหญ่ อืม เลียมือนำ มันเสือ เนื้อ แล้วคุณป้าก็จะถือไปเสิร์ฟให้คุณตา แล้วลูกต้นเอามา เสร็จแล้วเสร็จแล้วมาแดง
แล้วอิ่มแล้วโอ้แก้วเต็มถ้วยอันเอา
อืม
เห็นมันเลยพ่อไง
เอากินพ่อ เอาไม่ได้จะกินเบิร์ด อืม นั่นแหละ
โอ้ได้กินน้ำแดงนะตื่นขึ้นแล้ว มานี่มันกินหัวอาหารต้องมาเป็นคนงาน มาใส่มาประมาณพันแน่ก็ไข่
คุณจะต้องถือ อ่ะพ่อกินยับเข้ามาใกล้ๆยับเข้ามาใกล้ๆพ่อ นี่นะ อยู่ใกล้ๆมือเจ้านี่นะ เจ้าก็ไปเห็นเหล่าของเขาพ่อ เจ้าก็ไปเห็นเหล่าของเขา
เขาจะแล้วกินตัว
พ่อให้เจ้ากินนะบ่
คือว่าฝนตกบ่อยู่หน้า
บ่มีฝนมีแต่หมอก
คือห้องหึมหึมอยู่ทางหน้าค่ะ
ห้องอยู่ห้องบ่มี คือคือได้ถามไปกินเหล่าของเขาว่าจะไปเห็นเหล่าของเขาจะย่ำใดนี่มันเสือมันของข้าวเลยเด้อนี่ เนี่ย เราไปเห็นตะลิต้นตะลิตนเลยเศร้าเราเราเศร้าเอา
แม่นไผแม่นไผมาละกังโกงมึงอีด้าแม่นไผแม่นไผละว่า
แต่เหล่าแดงที่เห็นมันเห็นนะ
นี่เด้ ไปนี่
กินหลายๆเด้อพ่อเด้อมันเสือมันอยู่ทางนี้ตับบ่ได้มื้อนี่ ตับสงสัยไปสวยมันเบิด เข้าไปมันสิเบิดราคาหนึง มีมันเสือมันเสืองามๆเขาเลยซื้อมาอีกโลนึงมันเสือเนื้อโลนึงสองโล
ต้น อยู่เดี๋ยวนี้เป็นอะไรผอมลงไหม
ลงมาแล้ว
ลงกิโลแล้ว
หก
แต่ก่อนกี่กิโล มันแห้มก็กินมันเศร้ากิน
จำหลายๆเด้อพ่อเด้อกินหลายๆของมากคัน
อืม ที่กินอยู่แต่มันกินสุกสองพัน
หาเรื่องกินนึงแซ่บหากินดูหลังบ่แซ่บ
บ่มันกินมันเศร้ากินแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ย่างไหมต้นมากินนะ
แค่มาละเศร้าบ่
หามันน้อยจะเอาสองต้นนึงค่อยนี่ มันได้แต่ด่างแห่มากับมันเสือ
ห้องทงก็ คนไม่ได้หลายเพิ่นมาเพิ่นห้องเมื่อเจ้าของห้องผมมานะ อันนี้พ่อแม่ก็ย่านแต่โควิดบ่ได้เอาคนมาย่างตลาดว่าซั่นโอ้ยสัตว์เจ้าก็สร้างว่าเนาะว่า บักอัน
มันเสือก็แซ่บ
เห็นบ่อันบักอันเป็นนั่นข่าวมื้อนี้ บักนั่นเป็นพยาบาลรอรอไปฉีดยาโควิดปากเบี้ยวเป็นดี
อืม อืม
อันนี้เป็นนั่น กล้ามเนื้ออ่อนแรง
อืมอยากสิแห้ง ถ้าไปทางนี้บ่ได้ถ้ามาทางพุ่นได้
อืมแม่นอยู่
อืม ยิบไปได้กับโซ่ย้อนแสง
สิตายนั่นเพราะว่าฉีดยาก็สิตายบ่ฉีดยาก็
ป้ากินคำน้อยบ่เป็น
คือบ่หาแนวห้อง
สิตายเอ้า ถอยออกจากปลั๊กนะลูกไฟสิซอดพักกันถอยออกได้น้องน้ำ คือไปนั่งเฝ้าปลั๊กแต่เดี๋ยวนี้โอ้ยอีนั่นซาดไฟบ่
ไม่ทราบว่าอย่างมันเย็นแข็ง
เอากระถอดเอาผัดเดินน้ำมาน้ำบ่ให้ยับออกผัด
กินไปเรื่อยๆไม่ต้องฟ้าวเลยพ่อเด้อ
แม่ไปหาน้ำอยู่เบิดมือเบิดเว้น
เรียบแซ่บ
คุณหอดอีน้ำอยู่เบิดมือเบิดเว้น
บ่ต้องไปแล้วสมันอยู่ในน้องซี่แล้ว
แซ่บอยู่บ่
ครับอยู่นั่งกูก็ยันเว้ายาก
ได้ เหล้าไปเป๊กนึงแล่นจุดจ้าจุดจ้าเลยเนาะ ถามว่ามีเหล้ามันบ่คัก ตาบ่เห็นหุ่งจะยามยามเหล้าบ่เห็นหุ่งบ่พ่อ <laughs> ผู้เฒ่า
เราก็เนื้อเห็นอยู่เราว่าอย่างอื่นบ่เห็น เนื้อมันแดง
สิเป๊กอีกจะกะเป๊ก
ยามมื้อแรก ยามมื้อแรกก็แล่นอยู่หั่น
เป๊กอีกกะเป๊ก
ลูกสาก็จังมาดอกต้น
ว่าเป๊กเดี๋ยวเขาเก็บไว้ให้